สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ห้องที่คอนโด Ivy River นะครับ เป็นห้อง River View นะครับ เห็นวิวแม่น้ำแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยนะครับ เป็นพาโนรามาวิวนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องแบบ สอง ห้องนอนนะครับ สอง ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องกันนะครับ ห้องนี้เป็นเฟอร์ built-in นะครับ ใช้ interior ในการออกแบบทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของตัววิวภายในห้องนะครับสวยมากๆเลยนะครับ เห็นแม่น้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราจะเป็นในส่วนของพระรามสามสาทรนะครับ เห็นพลุได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับสำหรับห้องนี้ สวยงามนะครับสำหรับตัวห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้อง master กันนะครับ ห้อง master จะมีห้องน้ำในตัว จะมีเตียงขนาด king size อยู่นะครับ วิวแม่น้ำจะเป็นแบบนี้เลย เห็นแม่น้ำแบบจุกๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะครับของโครงการ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นเรือของโครงการนะครับ ไปส่งที่ บี ที เอส ด้วยนะครับ จะมี walk-in closet ด้วยนะครับสำหรับตัวห้องนี้นะครับ จะเป็นโซนนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องนอนเล็กกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็กครับ เห็นวิวแม่น้ำจุกๆเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวห้องน้ำที่สองนะครับ ห้องน้ำนี้ก็เห็นวิวแม่น้ำแบบนี้เลยนะครับ หากสนใจห้องนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ